สวัสดีครับ เรามาดูความคืบหน้าของ โรงรถนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เรากำลังได้เสาสองต้น เอ้ย สี่ต้นครับ วันนี้ก็ ด้านล่างไม่มีครับ ก็เลยต้องขุดเป็นไม้ไผ่อย่างนี้นะครับ <coughs> แล้วก็อลุลุ ตอนนี้เราต้องเทพื้นอยู่นะครับ เราต้องปรับที่อยู่ เราต้องทำตัวนี้ให้ได้ก่อนนะครับ แล้วนะ ทำหลังคาให้เสร็จก่อน แล้วค่อยปรับพื้นตัวนี้นะครับ วันนี้ยุ่งทั้งวันเลยครับ ก็ถ้าจอดรถมาได้ประมาณสองคัน สองคันแบบกับมอเตอร์ไซค์เลยอยู่ เพราะว่ามัน 6 เมตรอะเนาะ
ผมไม่กลัว
<coughs> 6 เมตรกว่านะครับ ความกว้างมันนะครับ <coughs> นี่ครับ ตรงนี้เราต้องเส้นมาถึงตรงนี้ครับ เลยเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าหลังคานี่น่าจะเอาแบบ เราไม่เอียงมาก แต่ว่าแบบว่า นักเรียนนักตอนว่า ตอนนี้เรามาเที่ยวแบบนี้อะ
ช่วงตอนนี้ไม่เลย ตอนนี้เป็นแบบมาเต้ไม่ได้มาเต้มาเนี่ยเราวิดีโอมา เชนะคอนะเว้ยมาแบบ เลยนอกจากอย่างนั้นนอกจากเราเต้แบบแล้วเว้ย เอาวิดีโอ มาเฮ้ย
ตอนนี้ก็วันนี้ฝนไม่ตกนะครับ เลยต้องรดน้ำมังคุดเยอะหน่อย ฝั่งนู้นยังไม่ได้ไปรดเลยครับ ตอนนี้ก็ วันนี้ก็ยุ่งกับ รถนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ไลฟ์สดไม่ได้ครับ เพราะว่าไลฟ์สดไปก็ไม่ชัดเท่าไหร่ อันนี้อาจจะไม่ชัด อาจจะชัดกว่านิดนึงนะครับ เอาดูได้ว่า ตอนนี้นะครับผม ครับ พอตรงนี้สีนี้มันจะสวยขึ้นนิดนึงครับตอนนี้ ครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ เดี๋ยวไว้ ให้อัปเดตให้ใหม่แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ